สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องวิถีเกษตรอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรม นะครับภายในสวนรอบนี้ก็นะครับพืชละมุด หลังบ้านนะครับละมุด พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ไข่ห่านนะครับ ก็ <coughs> เอาพึ่งแดดแล้วนะครับ ได้ครึ่งวัน พอผลเขาแห้งก็เอามาบ่มช่วงค่ำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ปัญหาก็คือถ้าเวลาเราบ่มข้างนอกปัญหา ความเย็นนะครับทำให้ละมุด ละมุดนะครับ มันจะ สุกช้า วิธีแก้ไขของผมก็คือเอามาบ่มนะครับใน ห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่มันจะเป็นห้องทึบหน่อย ก็ช่วยลดปัญหาไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติผมจะบ่มไว้ด้านนอกนะครับ ด้านด้านนอก อาคาร การบ่มก็จะใช้แก๊สนะครับ แก๊สสำหรับบ่มกล้วยนะครับบ่ม กล้วยบ่มผลไม้มะม่วงอะไรนะครับอันนี้จะเป็นแก๊ส นะครับ ถ่านแก๊สนะครับ แคลเซียม แคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ ก็ช่วยให้ ละมุด สุกได้ดีนะครับ แล้วก็ ประมาณ อย่างนี้ครับ นับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงค่ำนะหนึ่งคืนสองคืน บ่มประมาณสองคืนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นของ อีกวันหนึ่งนะครับ คืนที่สองนะพอรุ่งเช้ามาแล้วก็ มาจนถึงบ่าย แล้วก็ช่วงค่ำนะ เปิดทิ้งไว้ ก็รวมกันไปประมาณสามคืนนะครับ รุ่งเช้าอีกวันก็สามารถนำไปขายได้นะครับ นี่ก็เอามาบ่มเพิ่มเติมก็คือ มีสองตะกร้านะครับ วิธีใช้ก็จะมีการแตกต่างกันจะใช้กระสอบก็ได้หรือว่าจะรองด้วยผ้าหนาๆก็ได้ผ้านวมก็ได้ผ้าห่มก็ได้นะครับ ก็เอาตามความสะดวก แต่ว่าถ้าเป็นหาง่ายก็น่าจะเป็นกระสอบนะครับ จะง่ายกว่า นะครับ วิธีการก็คือง่ายๆ เราก็ ปิดนะครับ เพราะว่าแก๊สเนี่ยผมจะใช้ก็คือประมาณสามก้อนนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่ง ตะกร้านะครับสามก้อนเราก็เอามา ใส่กับกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ พอใส่กระดาษหนังสือพิมพ์แล้วเราก็เอาน้ำหยดเข้าไปมันก็จะเกิดฟอง ฟู่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความร้อน พอมีความร้อนเนี่ยครับ อันนี้มันใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีกลิ่นแก๊สที่เกิดขึ้น แล้วก็ปิดนะครับ ปิด อย่างนี้ครับ แล้วก็เอากระสอบ มา ปิดทับอีกทีเพื่อให้ แก๊สมันระอุนะครับ มันมีมันวน อ่าอยู่ด้านในนะครับ ในของ ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ อันนี้เป็นสอง ตะกร้านะครับที่ทำการบ่ม นี่ก็ถือว่า เสร็จสิ้นวิธีบ่มนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วผมก็สาธิตไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า อ่า มันมันเป็นแล้วแต่ฤดู ถ้าเป็นฤดูหนาวเงี้ยครับควรจะเอาไว้ในที่ทึบๆนะครับอากาศ สามารถป้องกันความเย็น ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า อากาศเย็นมากจะมีผลต่อการสุกช้านะครับแล้วก็ เป็นปัญหาที่ทำให้เราบ่มแล้วมันไม่สุกง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นบ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผ่านพ้นมาแล้วเรียบร้อย ก็จะได้สีนะครับแล้วก็จะมีกลิ่น หอมของละมุดนะครับ อันนี้ผ่านไปละ สองคืน พรุ่งนี้ก็เป็น เปิดช่วงเย็นเนี่ยแหละครับ พรุ่งนี้ก็สามารถรับประทานได้มันก็จะสุกฉ่ำพอดีนะครับสำหรับการบ่มละมุด ซึ่งคลิปก่อนหน้าก็มี บางคอมเมนต์ว่า ทำไม หยิบใส่ทีละลูกให้ลูกช้า มัน ละมุดนะครับมันเป็นผลไม้ชนิดที่ อาจจะต้องพิถีพิถันหน่อยถ้าเราเทลงไปนะครับทำให้ผลมันกระ นะครับกระแทกกันนะครับ มันจะทำให้ละมุดของเรานะครับมันจะ ช้ำแล้วก็เวลารับประทานนะครับมันจะติดเปรี้ยว ไม่อร่อยนะครับ วิธีก็คือค่อยๆใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยครับเอาวางแบบค่อยๆ เพราะว่าถ้ามันมีรอยแตกนะครับมันก็จะเสียเลย แทบที่อ่า อันนี้ที่เห็นนี่คัดออกนะครับ ที่มันแตกๆช้ำๆนะครับอันนี้เห็นไหม ถ้าเราเอาไปบ่มนะครับมันจะเปรี้ยวบริเวณนี้เพราะว่ามันเสียนะครับ ก็ทำให้ มันไม่อร่อย แล้วก็ผลที่มีแมลงเจาะด้วยนะครับ ก็คัดออกเช่นกัน แต่บางทีมันก็จะมีตีบลูกเล็กมาด้วยก็เสียดายนะครับมันก็จะไม่ค่อยหวานมาก โดยเฉพาะพันธุ์นี้ครับพันธุ์ ละมุดไข่ห่านนะ มันจะเป็น พันธุ์ที่ไม่หวานมากแล้วก็เนื้อจะละเอียดหน่อย แตกต่างจากละมุด สีกลมๆนะครับละมุดกลมๆนะก็ จะหวานแหลมเลยนะครับหวานจนแสบคอ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับบางคนก็ชอบหวาน หวานจัด หรือว่าบางคนเอาหวานแบบพอดีนะครับแล้วเนื้อมันจะละมุนสำหรับพันธุ์นี้นะครับ ต้องมาอัปเดตการสาธิตการบ่ม รอบนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้อากาศก็เย็นจัดนะครับถึงหนาวเลยแหละ บริ แถวบ้านผมเนี่ยอุณหภูมิก็ช่วงเช้าๆก็อุณหภูมิประมาณ สิบกว่าองศาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับ อุณหภูมิเช่นนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือ เวลาเราบ่มผลไม้นะมันจะสุกช้าแล้วก็บางครั้งก็สุกไม่สม่ำเสมอนะครับ วิธีแก้ไขของผมก็คือเอามาบ่ม ในที่ห้องที่มันมีที่หน่อยสามารถคุมอุณหภูมิไม่ให้อุณหภูมิเย็นจัดเกินไปนะครับ ถ้าจะบ่มด้านนอกก็ได้นะครับบริเวณนอกบ้านนะครับถ้าใช้วิธีนั้นก็คือเอาผ้านวม คลุมอีกทีหนึ่งผ้าคลุมอีกทีนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันก็เอาไปตากผึ่งแดดรำไรนะครับช่วงช่วงเช้าๆนะถึงเที่ยงนะครับ ก็จะทำให้สุกเหมือนกันแต่ว่านั้นมันจะเสียเวลา ขนย้ายเข้าออกเข้าออกผมก็เลยใช้วิธีเนี้ยก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการ มาบ่มละมุด อีกรอบนะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ